วันนี้ ผมในนามฝ่ายขายบริษัทไรวินจำกัด นะครับมาได้เยี่ยมลูกค้า ได้ใช้เครื่องของบริษัทไรวิน มาประมาณเจ็ดเดือน ตอนนี้หลังจากเจ็ดเดือนความเปลี่ยนแปลงของเจ๊แดงแห่งสายสี่ นะครับเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเจ๊แดงครับกับเครื่องของไรวินครับ
เส้นสวยค่ะเหนียวนุ่ม ขายดียอดเพิ่มขึ้น
ตอนนี้เจ๊แดง เจ็ดเดือนนี้ ยอดเพิ่มขึ้นกี่เท่าจากที่เจ๊แดงทำแบบเก่าๆมาโดยใช้เครื่องตีเครื่องโม่เครื่องต้มแล้วมาใช้ของไรเครื่องของไรวิน เป็นยังไงบ้างครับความเปลี่ยนแปลง
ความเปลี่ยนแปลงก็ทำให้ยอดมากขึ้นกว่าเดิมสองหรือสามเท่า ตัวที่เคยทำอยู่ค่ะ
อันนี้คิดว่าในอนาคตเครื่องตัวนี้ที่ใช้มาเจ็ดเดือน คุณสมบัติหรือปัญหามีอะไรเกิดขึ้นไหมกับเจ๊แดง
ปัญหาไม่มีค่ะทำให้ออกมาเส้นสวยเส้นเหนียวคุณภาพโอเคค่ะ
ทีนี้เจ๊แดงคิดว่าเครื่องตัวนี้จะสร้างตลาดให้คนรุ่นใหม่หรือ ให้คนที่ใช้เครื่องเก่าๆอยู่จะเพิ่มคุณภาพของต้นทุนหรือสิ่งใดบ้างในการ ติดตั้งเครื่องของบริษัทไรวินครับเจ๊แดง
เพิ่มยอดได้ดีมาก แนะนำถ้าใช้เครื่องตัวนี้แล้วทำให้เพิ่มยอด นะ ผู้ ลดต้นทุน ลดค่าแรงงานประหยัดเวลาในการทำ นะเพิ่มยอด
แต่ตอนนี้ผมจะพาเจ๊แดง ไปแนะนำอุปกรณ์ที่เจ๊แดงประกอบนะเริ่มแรกที่โรงงานตอนที่หนึ่งคนงานต้องทำยังไงบ้างเจ๊แดง
ก็เข้ามาก็ใส่หมวกใส่บูท ใส่เอี้ยม ล้างมือก่อนเข้าทำงานค่ะ
แล้วใช้ระบบน้ำ
น้ำก็จะบบจากกองค่ะ กองติดเครื่องกองกองแสง ยู วี กองตะกอนกองทุกอย่างค่ะ
ทีนี้เจ๊แดงคิดว่า แป้งทุกตัวใช้กับเครื่องไรวินได้ไหม
ได้ทุกตัวค่ะ
ขอบคุณมากครับตอนนี้หลังจากนั้น ก็มาถึง สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ การตีแป้ง
การตีแป้งค่ะตีแป้งก็ตัวนี้จะตีก็เป็น สูตร ไม่ต้องใช้สูตรอะไรมากค่ะใช้แค่ เราใช้ตามสูตรของที่มาก็โอเคแล้วค่ะ
หลังจากนั้นก็ตีแป้งเสร็จ
แป้งเสร็จแล้วก็จะมาลงที่ตัวเครื่องค่ะ
ชุดนี้ เจ๊แดงทำ อย.ด้วยใช่ไหมครับ
ทำด้วยค่ะ
แล้วก็จะผ่าน อย.ไหมครับ
ผ่านแล้วค่ะ
โอเคครับเอาตอนนี้เจ๊แดงก็ ระบบ ทำงานของเครื่องบริษัทไรวินนะครับ
ระบบทำงานค่ะ ทำงานได้ดีและคุณภาพออกมาดีค่ะ โรงงานเราสะอาดนะคะ
หลังจากที่มาแล้วเส้นของเรา นะครับ
ออกมาเส้นสวยค่ะเหนียวนุ่มค่ะ เส้นสวยเส้นดีมากค่ะ
โอเคหลังจากเสร็จเส้น เส้นเสร็จเราก็ขั้นตอนต่อไป
ล้างค่ะ ล้างเส้น ล้างเส้นเสร็จแล้วก็มากระบวนการจับค่ะจับเส้น ค่ะ
สังเกตที่ความสะอาดนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ของเจ๊แดงสายสี่นะครับได้ อย.ด้วยแล้วก็มีความสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนหลังจากนั้นพอจับเสร็จเจ๊แดงก็พาไปชมที่แพ็ค แพ็คสินค้านะครับนี่คือชั้นวางของเจ๊แดงสายสี่นะครับขณะนี้เราก็ได้ไป ชมโรงงาน ต้นแบบของบริษัทไรวินแล้ว นะครับก็ขอขอบคุณเจ๊แดงสายสี่ถ้าสนใจบอกเบอร์โทรศัพท์ขนมจีนสายสี่ด้วย
ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า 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 เจ็ด ห้าค่ะ
โทรได้ตลอดเวลา ยอดเอาวันละตันก็ได้ใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ